สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
ตอนนี้อาจารย์หมออยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแหมวันนี้
ค่ะ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนครับอาจารย์หมอครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องของโรคฉี่หนูจริงๆผมเนี่ยก็ได้ยินชื่อโรคนี้มาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะครับอาจารย์หมอ ทีนี้เราคุยกันว่าเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นอันตรายที่ค่อนข้างใกล้ตัวเรามากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหมคนที่ทำอาชีพเกษตรกรรมอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็ต้องเรียนถามอาจารย์หมอเลยนะครับว่าเอ๊ะโรคฉี่หนูบางคนอาจจะยังไม่รู้จักโรคฉี่หนูนี่คืออะไรครับคุณหมอครับอาจารย์หมอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ โรคฉี่หนูนะคะ จริงๆก็มีชื่อหนึ่งนะคะว่า เลปโตสไปโรซิสนะคะ
ครับ
ก็จัดอยู่ในพรบโรคติดต่อนะคะ เป็นโรคติดต่อที่ติดต่อทั้งจากสัตว์สู่คน แล้วก็เป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในน้องสุนัข
อืม
น้องแมว โคกระบือ
ครับ
แพะแกะสุกรมา แล้วก็สัตว์ฟันแทะค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนูที่เป็นพาหะนำโรคสำคัญนะคะ
อืม
ก็โรคฉี่หนูเนี่ยค่ะเป็นโรคที่พบได้ทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ
โดยที่มีสาเหตุนะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะรูปทรงเกลียวนะคะ
ครับ
ชื่อว่าเลปโตสไปรานะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ก่อโรคนะคะ
ครับ อ๋อ
โดยที่เชื้อเลปโตสไปราที่ก่อโรคอะค่ะ ก็จะมีชื่อว่าเลปโตสไปราอินเทอโรแกนนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกอยู่ในสายพันธุ์ของเขาอะค่ะ
ครับ
มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดด้วยกันเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ด้วยคุณสมบัติของเขาเนี่ยทนต่อสภาพแวดล้อมมากนะคะ ก็สามารถที่จะอาศัยได้อยู่ในดินชื้นแฉะอยู่ในน้ำเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อยู่ได้นานด้วย
อืม
ทำให้เราสามารถที่จะพบเชื้อนี้ได้นะคะ ในบริเวณพื้นที่ที่มีแอ่งน้ำท่วมขัง
ครับ
น้ำนิ่ง แล้วก็น้ำไหลเอื่อยนะคะ อย่างเข้าใจว่าวันนี้จนถึงวันอังคารหน้าที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะเราก็เผชิญหน้ากับพายุโซนร้อนกันใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ อาใช่ครับ
ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงกับน้ำท่วมขังได้นะคะ
อ๋อครับก็คือเวครับ
ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้เราก็ไม่ควรจะมองข้ามค่ะเรื่องนี้
เออก็คืออย่างเช่นหน้าฝนหรือว่าบริเวณที่มีน้ำท่วมอะไรแบบเนี้ยจะค่อนข้างเสี่ยงใช่ไหมครับทีนี้เรียนถามเรียนถามอาจารย์หมอนะครับว่าเอ๊ะโรคนี้เขาติดต่ออย่างไรครับอาจารย์หมอครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ โรคนี้นะคะสามารถที่จะติดต่อจากสัตว์ที่มีเชื้ออยู่แล้วนะคะ ในตัวอย่างเช่นสัตว์ที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะขับเชื้อออกสู่สิ่งแวดล้อมได้นะคะ
อืม ครับ
ผ่านทางน้ำปัสสาวะนะคะ หรือว่าสิ่งคัดหลั่งจากระบบสืบพันธุ์น้ำนมรวมไปจนถึงเลือดนะคะของสัตว์ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ
อ๋อครับ
มาไม่น้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์ค่ะ แล้วก็การติดเชื้อส่วนใหญ่นะคะ ก็จะติดต่อผ่านทางการสัมผัสนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัสน้ำนะคะ ที่มีเชื้อปนเปื้อนอยู่ หรือว่าเป็นของเหลวสิ่งคัดหลั่งนะคะ ที่มาจากตัวสัตว์ป่วยนะคะ ที่ปนเปื้อนเชื้อ
อืม
แล้วก็ เชื้อเนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายเราผ่านทางผิวหนังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะที่ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับทุกท่านนะคะก็คือแผลนะคะบริเวณผิวหนังที่มีความอ่อนนุ่มเช่นง่ามนิ้วมือง่ามนิ้วเท้านะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
หรือว่าจะติดต่อผ่านทางเยื่อเมือกนะคะเหงือกเยื่อบุอ่อนๆนะคะเช่นเยื่อบุตาเยื่อบุโพรงจมูกหรือว่าช่องปากได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการติดต่อของโรคนี้ก็สามารถที่จะเกิดจากการที่เราดื่มน้ำที่ปนเปื้อนหรือว่ากินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อเช่นอวัยวะจากสัตว์ที่ติดเชื้อนี่ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ
ครับ อืม อ๋อ ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานด้วยค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะพบว่าการที่เราสูดหายใจเอาละอองฝอยอะค่ะจากน้ำปัสสาวะของสัตว์ที่ปนเปื้อนเชื้อเนี่ยนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็สามารถนำไปสู่การติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ
อืม คือเหมือนกับเป็นไอระเหยจากปัสสาวะสัตว์เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไอระเหยค่ะก็คือเป็นละอองน้ำค่ะเพราะว่าปัสสาวะมาบางทีก็จะมีละอองฝอยจากน้ำใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ เออๆอ๋อ
เป็นหยดแล้วเราก็สูดหายใจเอาเชื้อเนี่ยเข้ารับเข้าไปด้วย
ครับ โอ้ น่ากลัวมากนะครับอาจารย์หมอ
ค่ะ
โอ้
ค่ะบางทีก็
คือ เออ
ค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับ ก็คือพาหะที่อาจารย์หมอเรียนให้ทราบเนี่ย หนูเนี่ยเขาเป็นต้น ต้นตอของสาเหตุ ทีนี้สัตว์ที่เป็นพาหะก็คืออย่างพวกสุกร โคกระบือ สัตว์เลี้ยง สุนัขด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยค่ะ
อ๋อ
ด้วยค่ะสุนัขก็ด้วยค่ะแต่ว่าตัวที่เป็นพาหะที่จะทำให้เกิดอาการที่รุนแรงมากๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนนะคะก็จะเป็นพาหะหลักๆก็คือหนูค่ะ
ครับ ครับ อืม โอ้ ฟังดูแล้ว <chuckles> คือเราอาจจะเข้าใจแบบผิวเผิน แต่พอฟังรายละเอียดลึก ๆ แล้ว แหม ก็ทำให้เราได้ความรู้แล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรียนถามอาจารย์หมอนะครับว่า เอ๊ะ สถานการณ์การระบาดของโรคนี้ในประเทศไทย รวมไปถึงอะไรบ้างอันตรายที่เราควรจะต้องตระหนักเกี่ยวกับโรคเนี้ยครับ อืม
ค่ะจริงๆแล้วโรคนี้นะคะก็มีการระบาดในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะแล้วก็มีรายงานผู้ป่วยเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นวัยทำงานอยู่ค่ะ
อืม อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังมีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะจากโรคฉี่หนูเนี่ยอยู่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะในทุกๆปีนะคะ
ครับ
ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะ สองห้าหกห้า เนี่ยก็พบว่ามีรายงานผู้ป่วยนะคะไม่น้อยกว่า สองพันเก้าร้อย รายด้วยกันนะคะซึ่งพบว่าส่วนใหญ่นะคะของผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะจากโรคฉี่หนูก็เพิ่มขึ้นนะคะจากเมื่อสองปีก่อนด้วยค่ะหรือก็คือปีสองห้าหกสี่
ครับ อืม
นะคะ
ครับ
โดยโรคฉี่หนูนะคะก็พบได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในเขตร้อนชื้นนะคะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะต่อการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียค่ะ
ครับ อืม
ก็เขตพื้นที่นะคะที่พบได้มากที่สุดก็จะเป็นพื้นที่ของภาคใต้นะคะก็ยังคงเป็นพื้นที่ภาคใต้เหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็รองลงมาก็เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะคะ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงสูงเพราะว่าเรามีฤดูฝนที่ยาวนานค่ะตั้งแต่ปลายพฤษภาใช่ไหมคะไปจนถึงเดือนตุลาก็ประมาณหกเดือนด้วยกันค่ะก็ทำให้เสี่ยงต่อน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำรอการระบายใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม ครับ
ก็จะทำให้เลปโตสไปราค่ะเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดียิ่งค่ะ
อ๋อ ครับ คือที่ ที่ภาค
สำหรับ
ครับ ที่ภาคใต้มีการระบาดเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าภาคใต้ก็ฝนตกค่อนข้างบ่อย ค่อนข้างเยอะกว่าภูมิภาคอื่น เป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ อาจารย์หมอ
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ผู้ที่ทำงานนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรใช่ไหมคะเป็นเกษตรกรซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะก็
อืม ครับ เออ
บางครั้งเนี่ยก็อาจจะต้องสัมผัสกับดินโคลนที่ชื้นแฉะอะค่ะก็ทำให้มีความเสี่ยงสำหรับการติดเชื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ อืม
ในคนนะคะก็ทุกช่วงอายุค่ะที่สามารถพบได้แม้ว่าจะพบในวัยทำงานค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าต้องออกไปทำงานใช่ไหมคะก็มีโอกาสสัมผัสกับน้ำท่วมขังได้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
ครับ อืม
ก็ในฤดูฝนเนี่ยนะคะอย่างผู้ที่ทำงานกับสัตว์หรือว่าสัมผัสกับสัตว์เนี่ย
ครับ
จริงๆสัตว์เนี่ยบางครั้งเขาไม่ได้แสดงอาการนะคะว่าเขาป่วยแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเป็นพาหะนำโรคให้เราได้นะคะอย่างเช่นโคกระบือแพะแกะสุกรเหล่านี้สุนัขด้วยเช่นกันนะคะ
อา ครับ
ดังนั้นแล้วโรคนี้ก็ยังมีความสำคัญในทางปศุสัตว์ค่ะทีนี้สำหรับสัตว์กันบ้างนะคะ
อืม ครับ
สำหรับสัตว์เราเนี่ยก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะโดยที่กลุ่มเสี่ยงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เลี้ยงปล่อยอะค่ะมากกว่าที่จะเลี้ยงในบ้านนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราพบในสัตว์ที่มีอายุน้อยค่ะโดยที่ช่วงอายุที่มีรายงานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีค่ะแล้วก็พบในเพศผู้มากกว่าเพศเมียค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ เป็น เป็นเพราะอะไรอะครับ ทำไมต้องเป็นเพศผู้
ก็เป็นเพราะพฤติกรรมของเขาค่ะความอยากรู้อยากเห็นความซุกซนเนี่ยของสัตว์ที่มีอายุน้อยแล้วก็ด้วยความที่เป็นเพศผู้ก็จะยิ่งซนมากขึ้นใช่ไหมคะ
มากกว่า อ๋อ อ๋อครับ อ๋อใช่ไหม <chuckles>
ทีนี้ใช่ค่ะน้องเขาก็เลยมีโอกาสหรือว่ามีความเสี่ยงมากกว่านะคะ
อืม <chuckles>
มากกว่าช่วงอายุอื่นๆแล้วก็อีกพฤติกรรมที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือเราต้องทราบก่อนค่ะว่าน้องเขามีพฤติกรรมแบบชอบจับหนูไหมชอบแบบวิ่งออกไปเล่นกับน้ำท่วมขังหรือเปล่าเพราะว่าพอฝนตกใหม่ๆน้องเขาก็จะสนุกมากออกไปเล่นตามดินตามสนามหญ้าแล้วก็ไปนั่งเล่นกับน้ำท่วมขังอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เขาเสี่ยงที่จะติดเชื้อนะคะผ่านทางผิวหนังตามง่ามนิ้วเท้าของเขาได้นะคะหรือว่าจากการที่ดื่มกินน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม ๆ ครับ อ๋อ ครับ อ๋อครับ ทีนี้เรียนถามอาจารย์หมอนะครับว่า อย่างบางท่านเลี้ยง เลี้ยงแมว แล้วแมวที่มีพฤติกรรมซุกซนอาจจะแบบ เขาอาจจะเลี้ยงปล่อยบ้าง แล้วก็ไปคาบหนูมาบ้างนู่นนี่นั่น อันนี้ อันนี้มีโอกาสเสี่ยงแค่ไหนครับ แมวเนี่ยครับ
ค่ะจริงๆแมวสามารถติดเชื้อนี้ได้นะคะ
อืม ๆ ครับ
เพียงแต่ว่าในอดีตนะคะส่วนใหญ่ก็จะพบว่าแมวเนี่ยไม่ค่อยแสดงอาการ
อ๋อ เหรอครับ
ค่ะด้วยความที่เขาไม่ได้แสดงอาการรุนแรงค่ะเพราะว่าเขามีระดับภูมิคุ้มกันอยู่แล้วโดยธรรมชาติของเขานะคะในระดับหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาสามารถที่จะติดเชื้อแล้วก็ติดเชื้อเรื้อรังจนกระทั่งไปพัฒนาเป็นอาการของโรคไตเรื้อรังขึ้นมานะคะ
อืม อ๋อ ครับ ระยะเวลาของการที่เชื้อนี้มันจะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นเนี่ยครับ ถึงขั้นไตเรื้อรังนี้ใช้เวลานานแค่ไหนอะครับอาจารย์หมอ
นานมากค่ะเพราะว่า
เออ
ตัวเชื้อแบคทีเรียเลปโตสไปราเนี่ยค่ะจริงๆเป็นเชื้อที่อยู่เป็นนะคะ
ครับ
คือจะพยายามอาศัยอยู่ให้ได้นานที่สุดเพื่อให้เขาเนี่ยดำรงชีพได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ โอ้ ทีนี้คือ
อย่างในหนูอย่างเงี้ยก็จะไม่แสดงอาการอะไรเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวพาหะหรือว่าเป็นตัวกักโรคแต่ในแมวเนี่ยยังไม่ได้มีรายงานว่าเป็นตัวกักโรคนะคะแต่ว่าเขาเองมีภูมิต้านทานสูงค่ะทำให้
อืม อ๋อ ครับ อืม
เรามาพบว่ามีรอยโรคหรือว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเนื้อเยื่อไตของเขาค่ะ
ครับ แล้วอย่างสัตว์ประเภทอื่นนอกเหนือจากแมวนี่เราจะสังเกตอาการเขาได้ยังไง เช่น เช่น สุนัขเนี่ย คนจะเลี้ยงสุนัขค่อนข้างเยอะมาก อาการในการสังเกตว่า เอ๊ะ เนี่ย สิ่งผิดปกติว่าสัตว์เลี้ยงของคุณติดเชื้อแล้วนะ มีอาการบ่งบอกไหมครับ?
ค่ะจริงๆแล้วอาการนะคะกลุ่มอาการจะต้องแบ่งเป็นสองรูปแบบค่ะเพราะว่าเชื้อเลปโตสไปราเนี่ยมันมีมากกว่าสองร้อยห้าสิบชนิดด้วยกันนะคะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะดังนั้นแล้วชนิดหลักๆนะคะที่มาจากหนูอะค่ะอันนี้จะทำให้เกิดอาการป่วยอย่างฉับพลันรุนแรงนะคะก็ประมาณภายใน
ครับ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ อาจเสียชีวิตได้นะคะ
ครับ
ซึ่งอาการส่วนใหญ่ก็จะแสดงออกในช่วงสัปดาห์แรกนะคะอาการของในสุนัขเนี่ยหรือว่าในสัตว์เลี้ยงที่ติดเชื้อเลปโตสไปราชนิดที่ก่ออาการให้เกิดอาการรุนแรงนะคะก็จะคล้ายๆกับคนนะคะคือช่วงระยะสั้นๆแรกๆนะคะอ่ะก็จะมีอาการซึมเบื่ออาหารมีไข้อาเจียนโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ครับ อืม ครับ
พบว่าตามเยื่อเมือกนะคะหรือว่าเหงือกอะค่ะสีสีเหลืองตาเหลือง
ครับ
ผิวหนังเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองหรือที่เรารู้จักกันดีนะคะที่เรียกกันว่าภาวะดีซ่านนะคะ
อา
จนกระทั่งพบว่ามีจุดเลือดออกอ่า
ครับ
ถ้ามาถึงจังหวะนี้นะคะอันตรายมากๆนะคะค่ะจุดเลือดออกตามเยื่อเมือกตามผิวหนังค่ะแล้วก็อาจจะมีภาวะโลหิตจางแล้วก็เม็ดเลือดแดงแตกในกระแสเลือดนะคะจนกระทั่งเข้าสู่ระยะท้ายค่ะก็เป็นภาวะไตวายฉับพลันค่ะ
อืม ครับ
บางรายก็แสดงอาการดื่มน้ำมากปัสสาวะมากนะคะแล้วก็ปัสสาวะมีสีส้มหรือสีแดงเนื่องจากมีเลือดปนนะคะแล้วก็
อืม
อาจจะพบว่าไตเนี่ยเสียหายรุนแรงนะคะในรายที่ไตเสียหายรุนแรงมากๆอาจจะไม่เห็นปัสสาวะของเขาเลยนะคะ
ครับ
ตับวายแล้วก็เกิดผ่านภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ
อ๋อ ครับ ใน ในคนเนี่ยครับอาจารย์หมอครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราติดเชื้อมาเนี่ย
ค่ะ
อาการมันบ่งบอกตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงภาวะที่รุนแรงเนี่ย ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นที่ติดเชื้อกับไปจนถึงภาวะรุนแรงเนี่ย นานแค่ไหนอะครับ ถึงเราถึงจะรู้ อืม
สี่วันค่ะถึงหนึ่งสัปดาห์ค่ะหรือบางรายก็อาจจะอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะคะคือทุกอย่างจะเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
อ๋อ ก็ค่อนข้างรวดเร็ว ครับ อืม เร็วมาก
แต่ว่าในคนยังโชคดีอย่างค่ะคือเราเนี่ยรู้ว่าตัวเองป่วยค่ะแล้วก็ทราบอาการของตนเองนะคะเช่นอาการปวดหัวรุนแรง
เออใช่ ครับ
อาการปวดตามกล้ามเนื้อเริ่มเจ็บตามกล้ามเนื้อ แล้วก็
อ๋อ
บางรายเนี่ยคือเราสังเกตได้ใช่ไหมคะว่าโอเคเยื่อตาขาวของเรามีสีเหลืองแล้วหรือว่ามีจุดเลือดออกตามเยื่อตาขาวหรือเปล่าเอ๊ะม่านตาอักเสบอะไรเงี้ยแล้วก็ไอเป็นเลือดแสดงว่าเลือดออกที่ปอดแหละแบบนี้แต่ว่าอาการในแบบที่กล่าวไปนะคะปวดหัวรุนแรงเจ็บตามกล้ามเนื้อคือน้องเขาน้องสัตว์เลี้ยงของเราอะค่ะบอกไม่ได้นะคะ
ครับ อา อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็ อาการเหล่านี้เลือดออกในปอดอันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะเจอที่เนื้อเยื่อไตกับตับค่ะ
ครับ อ๋อ
ที่ว่าจะมีปัญหารุนแรงนะคะ
ครับ ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์หมอเพิ่มเติมนะครับ สมมุติว่าเราสิ เรา เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่
ค่ะ
อ่า สม สมมุติเป็นสุนัขแล้วกัน แล้วถ้าสุนัขเราติดเชื้อมา เริ่มมีอาการแล้วเนี่ย พาไปพบสัตวแพทย์เนี่ย คือเขาสามารถใช้วิธีการตรวจจน จนทราบยังไง ทราบได้ใช่ไหมว่าติดเชื้อฉี่หนูเนี่ยครับ
จริงๆอะค่ะอันนี้เป็นความท้าทายของสัตวแพทย์มากเลยค่ะเพราะว่าในการตรวจวินิจฉัยเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือกว่าเราจะรู้ว่าเอ๊ะน้องเขาติดเชื้อเลปโตสไปร่านะอ่าเขาถึงได้มีอาการป่วยเหล่านี้เนี่ย
อืม อ๋อครับ อา ครับ
เราก็จะนึกถึงโรคอื่นหรือว่ามันต้องอาศัยประวัติค่ะจากเจ้าของสัตว์เลี้ยงจริงๆนะคะว่าอ๋อสัตว์เลี้ยงของเรานะอ่าเขามีประวัติเป็นยังไงเอ๊ะไปวิ่งเล่นที่ไหนมาหรือเปล่าซุกซนบ้างไหมไปจับหนูอะไรมาหรือเปล่าหรือว่า
อ๋อประกอบกันไป ครับ อืม
รู้ว่าเขตพื้นที่ที่น้องเขาอาศัยอยู่อะค่ะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการพบหนูอ่าสิ่งเหล่านี้แล้วก็จุดหนึ่งที่เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องเอ่อช่วยกันนะคะก็คือการสังเกตอาการหรือว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะเพราะว่าอาการที่ซึมเบื่ออาหารเอ๊ะไม่อยากกินอาหารเลยหรือเป็นไข้เนี่ยคือเราดูภายนอกเราก็ดูไม่ออกใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ก็คงต้องเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะคะที่แบบอยู่กับน้องใกล้ชิดนะคะ
อา
แล้วก็ จริงๆแล้วปัญหาในสัตว์นะคะโดยส่วนใหญ่มักจะไม่แสดงอาการค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ยากมากขึ้นไปอีกนะคะ
อืม นะครับ
เพราะว่าบางครั้งน้องเขาไม่ได้แสดงอาการค่ะแล้วก็สามารถติดเชื้อได้นานเป็นเดือนหรือว่าหลายปีเลยนะคะ
อืม อืม อย่างสุนัขนี่มีภูมิภูมิคุ้มกันดีกว่าแมวไหมครับอาจารย์หมอ
ใน ค่ะ ไม่ค่ะในแมวนี่ถือว่าดีกว่ามากค่ะ
ไม่นะครับ แมวดีกว่าเนาะอืม ครับ โอ้
ค่ะแล้วก็พอเป็นสำหรับรายที่ติดเชื้อเรื้อรังอันนี้ถ้าเขาติดเชื้อเรื้อรังเขาก็ไม่แสดงอาการแต่ว่าก็ยังสามารถดำรงชีพอยู่ได้นะคะเพียงแต่ว่าเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับโรคไตเรื้อรังเข้ามานะคะอันนี้ก็จะเริ่มจะเริ่มคล้ายกับที่อธิบายในแมวแล้วแต่ว่าในปศุสัตว์หรือว่าสัตว์ที่ตั้งท้องเนี่ยค่ะก็มีโอกาสแท้งลูกได้นะคะทีนี้ถามเมื่อกี้ถามว่าจะวินิจฉัยยังไงใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ อา ครับผม
จริงๆก็ถ้าสมมุติว่าเราบอกประวัติไปแล้วเนี่ยว่าโอเคพื้นที่ของเราที่เราอยู่เนี่ยค่ะมันมีความเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับอ่ามีหนูเยอะนะชุกชุมมีน้ำท่วมขังอ่ะเคยเป็นพื้นที่ระบาดของเลปโตสไปรามาก่อนนะคะมีเชื้ออยู่
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
ในช่วงนี้อ่ะอันนี้นะคะเราก็สามารถที่จะแจ้งทางสัตวแพทย์ได้นะคะแล้วก็ทางสัตวแพทย์ก็สามารถที่จะเอาสิ่งส่งตรวจอะค่ะจากน้ำปัสสาวะหรือว่าเลือดของน้องเขาอะนะคะไปตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจหาสารทางพันธุกรรมค่ะหรือที่เราเรียกว่า
อ๋อ
ดี เอ็น เอ นะคะจากเชื้อเลปโตสไปราได้ค่ะ
ครับ อ๋อ ก็คือ ก็คือตรวจสอบจากประวัติก่อนแหละนะครับ ซักประวัติก่อนว่าเคยมีประวัติ เอ๊ะ ไปซุกซนไปเล่น <chuckles> ที่ พื้นที่ที่มีหนูชุกชุมหรือเปล่าด้วยอะไร
ใช่ค่ะ
เพื่อประกอบการวินิจฉัย และท้ายที่สุดก็คือเรื่องของการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อันนี้ค่อนข้างแม่นยำใช่ไหมครับอาจารย์หมอ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าจะสามารถตรวจหาเชื้อได้โดยตรงนะคะ
นะครับ
ก็จะสามารถตอบได้ค่ะว่า
อ๋อ ครับ
น้องติดเชื้อณปัจจุบันแล้วจริงๆ
อ๋อ ครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยคือบ้านเราประเทศไทยซึ่งเป็น เอ่อ ประเทศที่มีการทำเกษตรกรรมกันค่อนข้างเยอะ อย่างที่อาจารย์หมอได้เรียนภาคใต้เนี่ย คือมีคนติดเชื้อนี้กันเยอะมาก ทีนี้ถ้าคนที่ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับ อ่า สามารถที่จะรักษาได้ไหมครับ อย่างไรบ้างครับอาจารย์หมอครับ
ได้ค่ะ จริงๆโรคนี้รักษาได้นะคะแต่ความยากอยู่ที่การวินิจฉัยค่ะ
อืม ครับ อ๋อ
ถามว่าวินิจฉัยยากอย่างไร ก็คือยากในช่วงแรกค่ะ
ครับ
เพราะว่าพอร่างกายเราเนี่ยเริ่มมีภาวะเลือดออกนะคะ หรือว่าตาเหลืองสิ่งเหล่านี้คือเริ่มแสดงแล้วว่าเริ่มมีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาแล้ว
ครับ
ถ้ามีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรง อันนี้ก็จะนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่จะวินิจฉัยให้ทันท่วงทีค่ะในระยะแรกของการติดเชื้ออันนี้จะค่อนข้างลำบากนิดนึงดังนั้นประวัติหรือว่าการอธิบายค่ะว่าเราเจออะไรมาบ้างเรามีความเสี่ยงด้านไหนบ้าง
ครับ
เราต้องไปเจอกับดินชื้นแฉะไหมหรือว่าน้ำท่วมขังหรือเปล่าอะไรเหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยร่วมด้วยนะคะ
อืม
ทีนี้การรักษาเนี่ย
ครับ
ก็สามารถรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียชื่อเลปโตสไปรานะคะ
อืม ครับ
ก็นับว่ายังเป็นเรื่องโชคดีอยู่นะคะ ที่ในปัจจุบันเนี่ยรายงานการดื้อยาจากเชื้อเลปโตสไปราเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะในประเทศไทย
ครับ
ดังนั้นแล้วการรักษาก็ยังสามารถทำได้ด้วยการให้ยาปฏิชีวนะนะคะ
อืม
แต่ว่า
อืมครับ
แต่ว่าในช่วงที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการแบบฉับพลันใช่ไหมคะในมนุษย์นะคะ
ครับ
ก็ดังนั้นแล้วเนี่ยการรักษาค่ะจำเป็นที่จะต้องทำการประเมินเรื่องเกี่ยวกับอาการแทรกซ้อนร่วมด้วยนะคะ
ครับ
ดังนั้นแล้วก็ควรจะอยู่ ภายใต้การดูแลรักษาของคุณหมอค่ะอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ ก็ถือว่า
เพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับระดับของขนาดของยาปฏิชีวนะ
ครับ อืม
แล้วก็การรักษาอาการแทรกซ้อนร่วมด้วยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง
อ๋อ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะคะ
ครับ อืม
นับตั้งแต่ติดเชื้อค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโรคที่ <chuckles> พอเราทำความรู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวจริง ๆ นะครับ เอ่อ อยากให้อาจารย์หมอได้ฝากนิดหนึ่งว่า เอ๊ะ เราควรจะเฝ้าระวังอย่างไรเกี่ยวกับโรคนี้ ปฏิบัติตัวยังไงดีครับ เพื่อไม่ให้ต้องไปเผชิญกับโรคนี้ ติดเชื้อจากโรคนี้ครับ
ค่ะ อย่างโดยทั่วไปนะคะ เบื้องต้นแบบง่ายๆประหยัดที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆที่เรากล่าวไปแล้วนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ป้องกันกำจัดขยะอยู่เป็นประจำ อย่าให้มีแหล่งอาหารของหนูนะคะ
อา
อยู่ในบ้านของเรารักษาความสะอาดภายในบ้านนะคะ
ครับ
ถัดมาเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับการลุยน้ำหรือว่าน้ำท่วมขังหรือดินโคลนก็ใส่รองเท้าบูทค่ะ อันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเราต้องสัมผัสกับสัตว์ป่วยล่ะ หรือว่าเราทำงานกับสัตว์คลุกคลีกับสัตว์ปศุสัตว์เนี่ยเราจะต้องทำยังไงกันบ้าง
อา ครับ
อย่างแรกนะคะสวมถุงมือค่ะ ถุงมือตอนนี้น่าจะหาง่ายขึ้นนะคะสวมถุงมือนะคะ
อา
ใส่แมสเอาไว้นะคะ
ครับ
เพื่อลดโอกาสในการที่จะสัมผัสกับเชื้อหรือว่าสูดเอาไอละอองฝอยจากน้ำปัสสาวะนะคะที่ปนเปื้อนกับเชื้อเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนะเนี่ยพอเราสัมผัสกับสัตว์เสร็จแล้ว หรือว่าสัมผัสกับปัสสาวะสิ่งขับถ่ายต่างๆ หรือว่าสิ่งคัดหลั่งที่มาจากตัว ตัวเชื้อนะจากตัวสัตว์เขานะคะที่มันเปื้อนเชื้อก็เราก็ควรที่จะล้างมือนะคะล้างเท้าของเรานะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีแผลก็ตามนะคะเพราะว่าตัวเชื้อเองเนี่ยเขาไม่ได้ทนต่อด่างแก่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟอกสบู่ทำความสะอาดแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดก็สามารถป้องกันเราได้ค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
จากการติดเชื้อนะคะ
ครับ
อาหารน้ำดื่มอ่าน้ำดื่มก็ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนสูงๆนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะปลอดภัยได้นะคะป้องกันจากการติดเชื้อได้นะคะสำหรับสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ต้องระมัดระวังก็คือการแยกระหว่างอาหารแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็พื้นที่ขับถ่ายเขาค่ะอย่าให้อยู่ด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงอย่างที่กล่าวไปแล้วอย่างภาคใต้เนี่ยค่ะยิ่งช่วงที่เป็นฤดูฝนอย่างเงี้ยก็อาจจะปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อรับยานะคะในการป้องกันการติดเชื้อล่วงหน้าก็ได้นะคะ
ครับ อ๋อ ก็คือมี มียาที่ทานป้องกันเชื้อนี้ล่วงหน้าได้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์หมอ
ใช่ค่ะจริงๆยาปฏิชีวนะที่เป็นแบบในระดับนะคะในระดับที่แนะนำนะคะจากแพทย์นะคะค่ะก็สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ค่ะ
อา ครับ อืม
ทีนี้เรามาตรงสัตว์เลี้ยงกันบ้างนะคะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงนี่จริงๆมันมีหลายระดับมากเลย
โอ้ ครับ อืม
วัคซีนเนี่ยก็ในสุนัขนะคะมีนะคะวัคซีนสำหรับโรคฉี่หนูมีค่ะแล้วก็สำหรับสัตว์ปศุสัตว์ก็มีนะคะม้าก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อมีนะครับ ครับ
ค่ะก็สามารถติดต่อสัตวแพทย์ใกล้บ้านหรือว่ากรมปศุสัตว์เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมวัคซีนได้นะคะ
อืม นะครับ แหม นอกเหนือจาก เอ่อ เรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า ก็คือมีวัคซีนตัวนี้ด้วยสำหรับป้องกันเจ้าเชื้อ Leptospira เนี่ยนะครับ ให้กับสัตว์เลี้ยง
ใช่ค่ะ
โอ้ นะครับ ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ โอ้ วันนี้ได้รับความรู้ครับค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
คุณหมอมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็สำหรับในแมวนะคะถึงแม้ว่าจะไม่มีวัคซีนนะคะ
อาจารย์หมอ ครับ
ในแมวนี่
อ๋อ ในแมวไม่มี
ตรงที่ว่าน้องเขาไม่มีวัคซีนนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้องเขาจะเริ่มมีอาการเนื่องจากโรคไตเรื้อรังใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
ครับ อืม ครับ
ตรวจเลือดตรวจซีรั่มเพื่อประเมินค่าการทำงานของไตแล้วก็ตับอะค่ะอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่น้องเขามีอาการแบบซึมไม่กินอาหารเนี่ยก็อาจจะไปตรวจประเมินการทำงานของไตหรือตับได้นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะช่วยป้องกันหรือลดความเสี่ยงลงได้ค่ะ
อืม นะครับ แหม ก็วันนี้ได้รับความรู้ค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวกับโรคฉี่หนูนะฮะ ที่มากับเชื้อ เอ่อ Leptospira นะครับ เราจะได้รู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับทั้งตัวเรา และก็สัตว์เลี้ยงของเรานะ รวมไปถึงนะพี่น้องเกษตรกรด้วยที่ต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวฝนก็จะมาแล้วเรื่องของพายุ ก็เกรงว่าเดี๋ยวน้ำท่วมแล้วไปลุยน้ำ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องใส่รองเท้าบูทกันซะหน่อยนะครับอาจารย์หมอเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ วันนี้ทางจสร้อยต้องขอบพระคุณนะครับ อาจารย์สัตวแพทย์หญิง ดอกเตอร์สุวรินทร์ ภาวสุทธิไพศิษฐ์นะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาพยาธิวิทยาคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ขอบพระคุณมากเลยนะครับ อาจารย์หมอครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย